สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะ เรามาตามกันเรื่องสัมปทานปิโตรเลียมครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด กันต่อนะคะ ใน ชุดนี้เนี่ยเรากำลังอยู่ ในข้อมูลของสำนักนโยบายและแผนพลังงาน หรือว่า แอปเปิล นะคะ ที่เป็นรายงานต่างๆเนี่ยหลายชุดทีเดียวค่ะ แล้วจากคลิปนี้ไปเนี่ยก็จะเริ่มเข้มข้นขึ้นนะคะ เมื่อเราเอารายงานเนี่ยมาเปรียบเทียบกัน หลายคลิปที่ผ่านมาดิฉันได้ไล่ทีละหน้ารายงานลงมานะคะ ตั้งแต่ การผลิตนะคะ การ บริโภค แล้วก็การนำเข้า วันนี้ดิฉันจะพามาตรงนี้ค่ะ ตรงที่พูดถึง Final Modern Energy Consumption นะคะ หรือว่าการใช้พลังงานขั้นสุดท้ายเทียบเท่า เอ่อ เป็น Barrel เทียบเท่าน้ำมันดิบต่อวัน ดิฉันจะเปรียบเทียบ สอง ตารางนะคะ คือ หนึ่งจุดหนึ่งขีดหนึ่ง ที่พูดถึงการผลิต นำเข้า แล้วก็ หนึ่งจุดสองขีดสอง ที่พูดถึงการบริโภค เราจะเปิดตารางที่หนึ่งให้เห็นนิดนึงนะคะ ทบทวนว่าเวลาเราเปิดตารางเนี่ยหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะท่านผู้ชม เราคลิกเข้าไปตรงที่เป็นรายงานประจำปีอันสุดท้ายนี่ค่ะ คือรายงาน เป็นปี กับคลิกเข้าไปตรงนี้ค่ะ หนึ่งจุดสองจุดสอง เราก็จะได้ไฟล์ที่เป็นไฟล์คำนวณ Excel นะคะ เราเปิดไฟล์เหล่านี้ขึ้นมา ดิฉันจะเปิดให้ดูหน้าตาที่เป็น Original คือไฟล์ดั้งเดิมที่ทาง Apple หรือทางสำนักนโยบายและแผนพลังงานได้ ทำไว้นะคะ ว่าหน้าตาไฟล์จะเป็นอย่างนี้นะคะ คือตัวหนังสือค่อนข้างเล็ก แต่ว่าจะมี หมายเลขไฟล์คือ table หนึ่งจุดหนึ่งขีดหนึ่ง เนี่ยเอาไว้ ก็ดิฉันก็จะต้อง ทำหลายอย่าง คือหนึ่งต้องแปลงคริสต์ศักราชให้เป็นพุทธศักราช แล้วก็ต้องทำให้ตัวหนังสือเนี่ยหรือตัวอักษรทั้งหมดเนี่ยใหญ่ขึ้น เพื่อที่เราจะได้เห็นสะดวกในการศึกษาตรงนี้ งั้นดิฉันจะไม่ใช้ไฟล์นี้ในการพูดคุยกัน แต่ว่าจะให้รู้ว่าไฟล์ที่ดิฉันได้หยิบเอามา ทำให้ดูสะดวกขึ้น แล้วก็มีการคำนวณอยู่ด้วยนั้นเนี่ย มาจากตารางชุดนี้ ซึ่งท่านสามารถเข้าไปพิสูจน์ได้ ดิฉันก็จะ อัปโหลด ไฟล์นี้เอาไว้ให้ด้วยนะคะ ถ้าใครที่สนใจจะศึกษา ลงรายละเอียด ตามๆกันเนี่ย หรือจะทำความเข้าใจว่าดิฉันได้ทำการบ้านไว้ถูกหรือไม่เนี่ย ก็สามารถตรวจสอบได้ แล้วก็สามารถโหลดตรงจากสำนักนโยบายและแผนได้ อันนี้คือไฟล์หนึ่งนะคะ ฉันขอปิดไป นี่คือ หนึ่งจุดหนึ่งขีดหนึ่ง นะคะ จะไม่เซฟไว้ ส่วนไฟล์ที่สองค่ะ คือไฟล์นี้ เกริ่นอีกครั้งนะคะว่าท่านที่ใจร้อนอยากได้ข้อสรุปเร็วๆเนี่ยไม่เหมาะกับคลิปนี้นะคะ เพราะว่าดิฉันถือว่าทำการบ้านพร้อมกับการเก็บหลักฐานเอาไว้ด้วยในทีเดียวกัน สำหรับคนที่สนใจข้อมูลเชิงลึก ในเรื่องของพลังงานเพื่อที่จะ รู้ประเด็นที่ถ่องแท้เอาไปพูดคุยถกเถียงกับ ผู้ที่เกี่ยวข้องที่กำลังพูดคุยกันในสังคมอยู่ทุกวันนี้ค่ะ ท่านผู้ชมคะอันนี้คือไฟล์ที่สองคือ หนึ่งจุดสองขีดสอง นะคะ เนื่องจากว่าทั้งสองไฟล์นี้ใช้หน่วยเทียบค่าเดียวกันก็คือเป็น Barrel เทียบเท่าน้ำมันดิบเป็น Barrel ต่อวัน ดังนั้นเราจึงจะสะดวกในการที่จะมาเปรียบเทียบกันระหว่าง การผลิตการนำเข้าแล้วก็การใช้พลังงาน ที่เป็น ตัวที่เรียกว่าพลังงานขั้นต้นกับพลังงานสุดท้ายเนี่ยนะคะว่าจะต่างกันยังไง เพราะว่าการใช้ภาษาของหน่วยงานนี้เราจะไม่ต้องทำความเข้าใจ นอกเหนือจากทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษแล้วนะคะ ศัพท์เฉพาะที่ใช้เนี่ยก็ยังต้องทำความเข้าใจแล้วก็ตีความ ซึ่งดิฉันตีความไม่ได้หมดทุกศัพท์ แต่ว่าพยายามทำความเข้าใจว่าอะไรเป็นอะไรนะคะ ส่วนซุ้มเสียงที่แทรกเข้ามาก็ไม่ต้องตกใจนะคะ ดิฉันอยู่ท่ามกลาง การทำงานก่อสร้างบ้างอะไรบ้างก็รอบตัว ดิฉันไม่เซฟไฟล์นี้ค่ะ เพราะว่าได้เก็บเอาไว้ละ นั่นก็ทบทวนนะคะว่าเราจะเอา table หนึ่งจุดหนึ่งขีดหนึ่ง เนี่ยกับ table หนึ่งจุดสองขีดสอง นะคะ ว่าด้วย การผลิตการบริโภคการนำเข้าของ พลังงานที่เทียบเท่า Barrel เป็นน้ำมันดิบต่อวัน นะคะ กับการใช้พลังงานขั้นสุดท้าย นะคะ เทียบเท่าเป็น Barrel น้ำมันดิบต่อวันเช่นกัน โดยที่อาศัยไฟล์สุดท้ายคือเป็นไฟล์ที่เป็น yearly นะคะ เป็นปีมาเปรียบเทียบกัน เมื่อกี้เราโหลดกันแล้ว ตอนนี้มาดูที่ดิฉันเตรียมเอาไว้นะคะ ชิ้นนี้คือไฟล์ หนึ่งจุดสองขีดสอง ค่ะท่านผู้ชม สิ่งแรกที่ต้องทำก็คือแปลงคริสต์ศักราชเป็นพุทธศักราชนะคะ รายงานนี้เกิดขึ้นตั้งแต่ สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า จนกระทั่งถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะ ตัวช่องรายงานประกอบด้วย ช่องที่รายงานถึง ถ่านหิน ลิกไนต์ และก็เป็นยอดรวม อันนี้ชุดหนึ่ง ชุดที่สองคือ Petroleum Products นะคะ ก็จะประกอบด้วย แอล พี จี นี่ แอล พี จี เนี่ยค่ะ มีดอกจันสามดอก ดิฉันก็ลองพาไปดูก่อนเลยนะคะ ก็คือ excluding แอล พี จี and propane นะคะ used in as feedstock in petrochemical industrial ก็คือว่าเป็นการ รวมตัวเลข แอล พี จี และ propane เนี่ยที่ไม่รวมการใช้ในอุตสาหกรรมปิโตรเคมี ซึ่งอันนี้ก็ดีมากเลยนะคะ ทำให้เราแยกตัวเลขออกจากกันได้ว่า จริงๆแล้วเนี่ย แอล พี จี ที่คนไทยใช้เนี่ยใช้เท่าไหร่จริงๆ ช่องถัดมาก็คือน้ำมันเบนซินที่เป็นเบนซินพิเศษและอันนี้เบนซินธรรมดานะคะ อันนี้เป็นน้ำมันเครื่องบินค่ะ อันนี้เป็นน้ำมันก๊าซ ดีเซล แล้วก็น้ำมันเตา แล้วก็นี่เป็นตัวเลขรวมนะคะ เป็นตัวเลขรวมของการใช้ปิโตรเลียมทั้งหมดนะคะ ก็คือต่อวันเนี่ยนะคะ ตัวเลขตรงกันนะคะ เจ็ดแสนสองหมื่นสองพันสี่สิบหก Barrel ต่อวันเทียบเท่าน้ำมันดิบ ก็คือผลิตภัณฑ์ ปิโตรเลียมสำเร็จรูปเนี่ยนะคะ อันนี้คือดิฉันขออนุญาตยกเฉพาะปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เนี่ยมาอธิบายกันนะคะ ช่องถัดมาค่ะ ก็เป็นช่องของไฟฟ้านะคะ มีดอกจันหนึ่งดอกเนี่ยของไฟฟ้า เขาก็อธิบายว่ามันรวม การผลิตไฟฟ้าเนี่ยของผู้ผลิตรายย่อยเข้าไว้ด้วยนะคะ เอส พี พี นะคะ ก็คือ Small Power Plant เนี่ยนะคะ ก็เป็นไฟฟ้าของผู้ผลิตรายย่อยเอาไว้ด้วย ซึ่งพอรวมตัวเลขไฟฟ้าเสร็จนะคะ ก็เป็น natural gas natural gas มีช่องที่เรียกว่า energy กับ others แล้วก็เป็นตัวรวมนะคะ อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสามพันห้าร้อยสามสิบสี่ Barrel ต่อวันเทียบเท่าน้ำมันดิบ จากนั้นก็เป็นตัวเลขรวมค่ะท่านผู้ชมคะ หนึ่งล้านสามแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยห้า Barrel ต่อวันเทียบเท่าน้ำมันดิบ อันนี้คือตารางดั้งเดิมของ Table หนึ่งจุดสองขีดสอง นะคะ ซึ่งตั้งแต่สีชมพูข้างล่างมาเนี่ยดิฉันได้เอามาเปรียบเทียบ เดี๋ยวดิฉันขอพาไปตารางอีกตารางหนึ่งเลยค่ะ นี่คือตารางแรกนะคะของเอ่อชุดแรกของคลิปชุดนี้นะคะที่ว่าด้วยปริศนานะคะ Table หนึ่งจุดหนึ่งขีดหนึ่งเนี่ยค่ะ เป็น Table แรกนะคะที่อธิบายขอย้อนไปดูอย่างนี้นะคะ อธิบายตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เช่นกันนะคะว่าการผลิตน้ำมันดิบคอนเดนเซตก๊าซธรรมชาติลิกไนท์แล้วก็พลังงานน้ำเนี่ยเท่าไหร่ การนำเข้าที่หักการส่งออกแล้วเท่าไหร่นะคะ แล้วก็การบริโภค นี่ขอเน้นอันล่างนะคะ คือการบริโภคที่เป็นผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียมก๊าซธรรมชาติถ่านหินลิกไนท์แล้วก็พลังน้ำรวมทั้งการนำเข้าไฟฟ้า ส่วนสุดท้ายเนี่ยค่ะที่เป็นเอ่อ import and consumption คือเปรียบเทียบระหว่างการนำเข้ากับการบริโภคเป็นสัดส่วนเท่าไหร่นะคะ แต่สุดท้ายนี่ค่ะคือ non energy use นะคะ ซึ่งได้อธิบายในคลิปที่ผ่านมาแล้วว่าเป็นการใช้ที่ไม่ไม่ได้เอามาใช้ในเรื่องของพลังงานนะคะ หมายถึงว่าเอาไปใช้ทั้งในปิโตรเคมีนะคะ หรือบางส่วนก็จะเป็นพวกยางมะตอยด้วยนะคะ อันนี้ในคลิปที่ผ่านมาเนี่ยได้อธิบายเอาไว้แล้วนะคะ ซึ่งคำอธิบายเนี่ยก็จะอยู่ในเอกสารของหน่วยงานเดียวกันเนี่ยค่ะ แต่ว่าเป็นรายงานอีกชุดหนึ่งนะคะ ที่พูดถึง เอ่อ การใช้พลังงานของไตรมาสแรกของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ เป็นรายงาน เดี๋ยวดิฉันจะวางคลิป เอ่อ รายงานชิ้นนี้เอาไว้ใต้ โทษทีค่ะ เอ่อ วางลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้อีกนะคะ เขาบอกว่า non energy use เนี่ยได้แก่การใช้ยางมะตอย เอ็น จี แอล condensate แอล พี จี และ Naphtha ซึ่งเป็นวัตถุดิบในอุตสาหกรรมปิโตรเคมี ดังนั้นอันนี้ก็จะเป็นอีกหมวดหนึ่ง ดิฉันเอาข้อมูลในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นหลักนะคะ เพื่อเราจะได้คุยกันถือว่าเป็นตัวเลขอัปเดตล่าสุดตลอดทั้งปี ก็เลยมาคำนวณให้ดูอย่างนี้ค่ะ ว่าในเมื่อการบริโภคทั้งหมดในรายงานนี้บอกว่า สอง ล้าน Barrel ต่อวันเทียบเท่าน้ำมันดิบนะคะ งั้นรวมเฉพาะตัวที่เป็น Petrochemical Products กับ Natural Gas เนี่ยได้ หนึ่งล้านหกแสนสามหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสิบเก้า นะคะ Barrel ต่อวันนะคะ อันนี้คือตารางนี้นะคะ หนึ่งจุดหนึ่งขีดหนึ่ง งั้นก็เลยไปเอาตารางที่ หนึ่งจุดหนึ่งขีดสอง นะคะ ที่ตารางนี้ค่ะ ก็คือจะเอาส่วนที่เป็นก๊าซธรรมชาติช่องนี้นะคะ กับส่วนที่เป็นน้ำมันดิบช่องนี้ สอง ช่องนี้ค่ะ มารวมกันนะคะ เราก็จะได้ตัวเลขที่นี้ค่ะ ก็คือเอา เจ็ดแสนสองหมื่นสองพันสี่สิบหก ของ Petroleum Products หรือว่าผลิตภัณฑ์จากน้ำมันสำเร็จรูปเนี่ยนะคะ จากปิโตรเลียมกับก๊าซธรรมชาติเนี่ย หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสามพันห้าร้อยสามสิบ มารวมกันเนี่ย ก็ได้ แปดแสนเก้าหมื่นห้าพันห้าร้อยแปดสิบ นะคะ Barrel ต่อวันเทียบเท่าน้ำมันดิบ ดิฉันเอาตรงนี้ค่ะ มาตั้งไว้ที่นี่ แล้วหักออกจากตัวที่เป็นการบริโภคในรายการนี้ ซึ่งระบุไว้เนี่ย หนึ่งล้านหก นะคะ แต่รายการนี้เขาเรียกว่าเป็นการบริโภคพลังงานขั้นต้นเชิงพาณิชย์นะคะ แต่สำหรับอีกตารางหนึ่งคือ หนึ่งจุดสองขีดสอง เนี่ย เป็นการบริโภคพลังงานขั้นสุดท้าย ภาษาที่เข้าใจยากพวกนี้เราก็ต้องทำความเข้าใจต่อไปเรื่อยๆนะคะ กว่าที่จะเข้าใจว่าตกลงแล้วเนี่ย ไอ้ขั้นต้นกับขั้นสุดท้ายเนี่ย มันมีอะไรต่างกัน แต่หลังจากที่เราเห็นตัวเลข แล้วก็เดี๋ยวจะมีตัวเลขข้างหน้าอีกนะคะ เราก็จะเข้าใจกระจ่างชัดค่ะว่ามันจะมีส่วนที่แตกต่างนะคะ ดิฉันตีความและตั้งเป็นคำถามค่ะว่าระหว่างตารางที่ หนึ่งจุดหนึ่งขีดหนึ่ง เนี่ย ที่เราเอาตัวเลขของเอ่อก๊าซธรรมชาติ แล้วก็ปิโตรเลียมมารวมกันเนี่ย ได้ หนึ่งจุดหก ล้าน Barrel ต่อวันนะคะ เศษๆเนี่ย มาหักออกจากตารางนี้ค่ะ ที่พูดถึงการใช้พลังงานขั้นสุดท้าย ระหว่างก๊าซธรรมชาติกับผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียมนะคะ ตรงนี้ แปดแสนเก้าหมื่นห้าพัน เนี่ย มันจะมีตัวเลขต่างกันอยู่ที่ เจ็ดแสน สี่หมื่นสองพัน เพื่อความแน่ใจค่ะท่านผู้ชมดิฉันก็เลยเอาตัวเลขเนี่ยนะคะ ของถ่านหินลิกไนต์แล้วก็ พลังงานน้ำรวมทั้งการนำเข้าไฟฟ้าเนี่ยมาดูค่ะ ก็เห็นตัวเลขอย่างนี้นะคะ ตัวถ่านหินกับลิกไนต์นี่อยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสี่ Barrel ต่อวัน ทีนี้ดิฉันก็เลยเอามาวางไว้ข้างล่างของตารางนี้เพื่อให้เราได้ตรวจสอบกันว่า เรามองตัวเลขอะไรพลาดไปหรือไม่หรือว่า สองตารางนี้มันเปรียบเทียบกันได้ไหมในทุกๆอย่างลองดูนะคะ ตารางนี้พอได้อยู่ระหว่างถ่านหินกับลิกไนต์นะคะแล้วก็ตัวรวมก็จะเห็นว่า มันจะมีตัวที่แตกต่างกันระหว่างการใช้ขั้นสุดท้ายกับการใช้ขั้นต้นของถ่านหินและลิกไนต์อยู่ประมาณสัก หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพันสี่สิบ Barrel ต่อวันอันนี้ก็ตัวหนึ่งแหละ ต่อมา ตัวที่เราไม่รู้เนี่ยค่ะเพราะว่าตารางไม่ตรงกันละค่ะก็คือตรงนี้ค่ะ ตัวนี้รายงานเป็นไฟฟ้านะคะ แต่ชิ้นนี้นะคะรายงานออกมาเนี่ยเป็นพลังน้ำและการนำเข้าไฟฟ้าเพราะนั้นตัวไฟฟ้าเองเนี่ยหรือรายงานการใช้ไฟฟ้าเนี่ยไม่ได้ชี้ชัดอยู่ในตารางชุดนี้ อันนี้ก็เลยทำให้เราไม่แน่ใจว่า natural gas อันนี้เนี่ยมันรวมถึงตัวที่เอาไปทำการผลิตไฟฟ้า ของ อี แก ด้วยหรือเปล่าหรือของกฟผ.ด้วยหรือเปล่าตัวนี้คือเราไม่เข้าใจเพราะฉะนั้นขอตั้งเป็นคำถามสำหรับ ผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะว่าอยากให้ชี้แจงให้ละเอียดนะคะ นั้นถ้าเกิดว่าจะใช่หรือไม่ก็ตาม มันก็มีตัวเลขแตกต่าง นะคะอยู่ตรงนี้ แล้วก็ตัวเลขสุดท้ายที่ต่างเนี่ยก็คือตัวรวมของก๊าซธรรมชาตินะคะที่ ปรากฏตรงนี้ว่าเราใช้ก๊าซธรรมชาติในตารางนี้นะคะ ทั้งพลังงานและอื่นๆเนี่ยรวมกันที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสาม พัน ขณะที่ตัวนี้กล่าวถึงการใช้ก๊าซธรรมชาติที่ เก้าแสน ดังนั้นมันก็จะมีตัวก๊าซธรรมชาติที่แตกต่างกันอยู่ที่ เจ็ดแสน กว่าถามว่าความต่างเนี่ยไปไหนซึ่งเดี๋ยวในตารางต่อๆไปเนี่ยจะมีสิ่งที่ชี้ให้เห็นว่านั่นคือคำตอบหรือเปล่า นะคะ พอเราเอาตารางของ table แรกนะคะมาดูเปรียบเทียบกันเนี่ยเพื่อจะได้เห็นว่า ตัวที่บอกว่าเราใช้พลังงานขั้นต้นเชิงพาณิชย์ที่สองล้านเนี่ยก็จะประกอบด้วยนี้ค่ะผลิตภัณฑ์จากปิโตรเลียมก๊าซธรรมชาติถ่านหินนะคะลิกไนต์แล้วก็พลังงานน้ำบวกกับการนำเข้าไฟฟ้า ซึ่งพอมาเปรียบเทียบกับตารางนี้นะคะที่พูดถึงการใช้พลังงานขั้นสุดท้ายนะคะ Final Modern Energy Consumption เนี่ย อยู่ที่ ล้านสาม ตัวเลขที่ต่างตรงนี้คือ หกแสนแปดหมื่นเก้าพันห้าร้อยห้าสิบแปด Barrel ต่อวันนะคะ เอาล่ะ ตัวเลขที่ต่างกันโดยภาพรวม มีนัยยะที่เราไม่เข้าใจ ก็คือกรณีของไฟฟ้า แต่ไม่เป็นไรนะคะ เรามาดูเฉพาะปิโตรเลียมกับก๊าซธรรมชาติ ที่มีตัวเลขต่างกันอยู่ที่ เจ็ดแสน กว่า เรากลับมาที่ตารางนี้นะคะ ท่านผู้ชมลองดูนะคะ ถ้าหากว่า รายงานการบริโภค นะคะ ทั้ง Petroleum Product คือผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปจากปิโตรเลียมกับก๊าซธรรมชาติเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดหก ล้าน แล้วรายงานการบริโภคขั้นสุดท้ายเนี่ยอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นห้าพันห้าร้อยแปดสิบ ล้าน ตัวเลขที่ต่างกันอยู่เนี่ยนะคะ คือ เจ็ดแสนสี่หมื่นสองพัน ล้าน หรือว่าส่วนต่างคือ สี่สิบห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ แล้วเราเอามารวมกับ non energy use นะคะ จำได้ใช่ไหมคะ คำว่า non energy use เนี่ยนะคะ ก็คือพลังงานที่ไม่ได้ใช้ เอ่อ ผลิตภัณฑ์ที่ไม่ได้ใช้เป็นพลังงานนะคะ แต่ใช้เป็น เอ่อ ยางมะตอย เอ็น จี แอล Condensate แอล พี จี Naphtha แล้วก็ ซึ่งเป็นวัตถุดิบ ในอุตสาหกรรมปิโตรเคมี อันนี้คือความหมายของ non energy use เพราะฉะนั้นถ้าเอาสองอันมารวมกันเนี่ย ใช่หรือเปล่าคะ คือมี สิ่งที่เรียกว่าเป็นปิโตรเลียม ซึ่งเป็นส่วนที่คนไทยไม่ได้บริโภค อยู่ประมาณ หนึ่ง ล้าน Barrel เศษๆนะคะ อันนี้ดิฉันขอตั้งเป็นคำถามให้คนไทยเนี่ยช่วยกันศึกษานะคะ แล้วก็คิด แล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยสามารถที่จะตอบ คำถามเหล่านี้ออกมาได้ค่ะ ว่าตารางเหล่านี้ดิฉันเข้าใจถูกไหมคะ ถ้าเข้าใจถูก เรามาตามดูกันต่อนะคะ ว่า หนึ่ง ล้านเนี่ยหายไปไหน แล้วที่แท้จริงเนี่ยคนไทยบริโภคพลังงานเท่าไหร่กันแน่ คำว่าบริโภคพลังงานขั้นต้นเชิงพาณิชย์ นอกเหนือจากการรวมเอาทั้งถ่านหินลิกไนท์พลังงานน้ำและไฟฟ้าอื่นๆเข้าไปด้วยแล้วเนี่ย ยังมีอะไรอีกไหมที่เราไม่รู้ แล้วถ้าเราถอดเอาเฉพาะส่วนที่คนไทยใช้จริงออกมาเนี่ย ระหว่างการผลิตกับการบริโภคเนี่ย ใกล้เคียงกันไหมคะ นี่คือตัวเลขปริศนาที่ดิฉันตั้งชื่อเป็นซีรีส์ย่อยของชุดเนี่ยนะคะ ว่า เป็นไปได้หรือเปล่า ที่ผู้บริหารระดับสูงที่เพิ่งเข้ามาเกี่ยวข้องกับ เรื่องพลังงานได้รับการชงเรื่องให้ต้องตัดสินใจ เปิดสัมปทานปิโตรเลียมครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด ได้ตัวเลขเหล่านี้ไป แล้วเชื่อไปแล้วว่าเราเนี่ยบริโภคพลังงานเยอะเท่าจำนวนนี้จริงๆ หมายถึงคนไทยใช้ แต่ท่านจะทราบไหมคะว่ามันมีตัวเลขที่แตกต่าง ระหว่างรายงานว่าคนไทยใช้จริง กับ พลังงานเหล่านี้หรือปิโตรเลียมเหล่านี้เอาไปใช้ในกิจการ ด้านปิโตรเคมีหรือเอาไปส่งออก ทั้งส่งออกในรูปของน้ำมันดิบ ส่งออกในรูปของน้ำมันสำเร็จรูป แล้วก็ส่งออกในรูปของผลิตภัณฑ์ปิโตรเคมีหรือเปล่า จากนี้ไปคลิปจะเริ่มเปรียบเทียบตารางแล้วนะคะ แล้วท่านที่สนใจเนี่ยจำเป็นต้องลงรายละเอียดค่ะ ไม่อย่างนั้นท่านจะไม่สามารถอธิบายให้คนเข้าใจได้ว่ากลไกของตัวเลขปริศนาเหล่านี้ไปยังไงมายังไง แต่เนื่องจากว่าดิฉันเนี่ยใช้ตัวเลขของหน่วยราชการเป็นฐานนะคะ ดังนั้นเนี่ยข้อมูลเหล่านี้จึงเป็นข้อมูลที่พิสูจน์ได้ถึงที่มาที่ไป อีกครั้งนะคะดิฉันจะเปิดตารางดั้งเดิมให้ท่านผู้ชมได้ดูส่งท้ายก่อนปิดคลิปเนี่ยนะคะว่าตารางเหล่านี้เนี่ยได้มาจากของจริงนะคะ คือของหน่วยงานราชการเอง คือสำนักนโยบายและแผนพลังงานหรือเรียกว่า Apple นี้ ดิฉันศึกษาตารางนี้มาอยู่ระยะหนึ่งค่ะ กว่าจะตัดสินใจทำคลิปนี้ขึ้นมา เพราะคิดว่าอันนี้อาจจะเป็นปมใหญ่นะคะ ที่ทำให้การเปลี่ยนการตัดสินใจเปิดสัมปทานครั้งนี้ต้องมีอันต้องทบทวน เพราะว่าแท้จริงแล้วเนี่ยคำว่าขาดแคลนพลังงานเนี่ยอาจจะไม่ใช่การขาดแคลนพลังงานที่คนไทยใช้นะคะ แต่กลับกลายเป็นการขาดแคลนปิโตรเลียม ที่เอาไปป้อนให้กับธุรกิจเอกชนที่เรียกว่าปิโตรเคมี เพื่อเอาไปส่งออกแล้วก็ทำกำไรให้กับธุรกิจเอกชนนะคะ ไม่ได้หมายความว่าคนไทยเนี่ยใช้พลังงานสิ้นเปลืองมากมายดังตัวเลขที่ปรากฏอยู่ แต่การแต่การกล่าวเช่นนี้ดิฉันไม่ได้หมายความว่าจะให้คนไทยฟุ่มเฟือยในการใช้พลังงาน เพราะว่าพลังงานใต้ดินหรือฟอสซิลเหล่านี้ใช้แล้วหมดไป ดิฉันไม่อยากให้ทำแบบนั้นนะคะ แต่ฉันคิดว่าเราต้องพูดความจริงกัน แล้วก็ทำให้คนไทยเนี่ยมีการอนุรักษ์พลังงานอย่างถูกต้อง หรือมีการใช้พลังงานอย่างมีสตินะคะ มีปัญญา แล้วก็คิดถึงการเอ่อทำพลังงานหมุนเวียนที่ยั่งยืนให้กับอนาคตของเราด้วย ไม่ใช่ว่าเรามีอะไรก็ขุดไปใช้จนหมดนะคะ ลูกหลานเราจะอยู่กันยังไง ท่านผู้ชมคะดิฉันทบทวนตารางนี้นะคะว่านี่คือตาราง หนึ่งจุดหนึ่งขีดหนึ่ง นะคะ แล้วก็นี่คือตัวเลขสุดท้ายของการบริโภคนะคะ ของตารางนี้ละค่ะ consumption นะคะ ซึ่งดิฉันชี้ให้เห็นว่าที่ดิฉันเอาตารางเนี้ยมาใส่สี แล้วก็ทำเครื่องหมายให้ดูง่ายขึ้นเนี่ย ข้อมูลฐานเป็นข้อมูลเดียวกัน แค่ดิฉันเอามาใส่สีให้เห็นชัดขึ้นในแต่ละเรื่องแล้วก็คำนวณเท่านั้นนะคะ อันนี้คือตารางที่ หนึ่งจุดหนึ่งขีดหนึ่ง ส่วนตารางที่สองค่ะดิฉันขอปิดตารางนี้นะคะ ก็ย้ำอีกครั้งนะคะว่าดิฉันเนี่ยทำคลิปนี้ไม่เหมาะกับคนใจร้อนนะคะ เพราะว่าดิฉันต้องต้องการรักษาเอาไว้เป็นหลักฐาน เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะคะ เป็นเรื่องที่เป็นประเด็นทีเดียวล่ะค่ะ ที่คนไทยจะต้องมาคิดกันอย่างเป็นระบบเดียวกันนะคะ ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยตัวเลขที่ถูกต้องคืออะไรกันแน่ เพราะฉะนั้นคำกล่าวคำขู่ที่ว่าไฟฟ้าจะดับพลังงานจะหมดอีกไม่กี่ปี เอ่อ พลังงานจะหมดไปเนี่ย ต้องถามว่าพลังงานที่หมดไปเนี่ยหมดไปเพราะอะไร เพราะคนไทยใช้หรือเพราะเอาไปเป็นวัตถุดิบในการผลิตสินค้าส่งออกและทำกำไรให้กับเอกชน นะคะ ท่านผู้ชมคะนี่คือตารางที่ หนึ่งจุดสองขีดสอง นะคะที่ฉันได้ทำให้ดูนะคะว่า ตารางเหล่านี้ไม่ได้สร้างขึ้นเองค่ะ เป็นตารางของสำนักนโยบายและแผนพลังงาน เพียงดิฉันเอาตารางดั้งเดิมของเขาเนี่ยนะคะ มาขยายตัวเลขมาเพิ่มปีพุทธศักราชนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือตารางดั้งเดิมเห็นไหมคะ แล้วก็เอามาใส่เฉดสีเพื่อทำความเข้าใจง่าย เราลองมาดูช่องสุดท้ายนะคะ ที่เป็นตัวเลขการใช้ หนึ่งจุดสาม นะคะ เอ่อ ล้าน Barrel นะคะ ต่อวันเทียบเท่าน้ำมันดิบในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ดูนะคะ เรามาดูตารางนี้ค่ะ นี่ค่ะ ตัวเลขเดียวกันนะคะ หนึ่งจุดสาม ล้าน Barrel เหมือนกัน นั้นดิฉันทบทวนให้ท่านที่ติดตามเรื่องนี้ได้เห็นว่าข้อมูลทั้งหมดมาจากตารางสองตารางของหน่วยงานเดียวกัน และเอาตัวเลขมาเปรียบเทียบกัน และเห็นความต่าง ของตัวเลขที่หายไป มีคำถามว่าระหว่างตัวเลขที่หายไป และก็ตัวเลขที่เอาปิโตรเลียมไปใช้ในกิจการที่เรียกว่า วัตถุดิบนะคะ ในปิโตรเคมีเนี่ย รวมกันแล้วเนี่ย หนึ่งล้าน Barrel ต่อวันเทียบเท่าน้ำมันดิบ ส่วนนี้คือส่วนที่คนไทยไม่ได้บริโภคค่ะ เพราะฉะนั้นรายงานการบริโภคพลังงานขั้นต้นเชิงพาณิชย์ที่เราได้ยินกันบ่อยๆ จะต้องทำความเข้าใจนะคะว่ามันประกอบด้วยอะไรบ้าง และอะไรที่เราไม่ได้บริโภคด้วยการใช้ชีวิตของคนไทย ไม่ว่าจะเป็นครัวเรือน ยานยนต์ หรืออุตสาหกรรมนะคะ อันนี้อุตสาหกรรมไม่ได้หมายรวมถึงอุตสาหกรรมปิโตรเคมีนะคะ ดังนั้น เดี๋ยวเราจะมาต่อกันในคลิปต่อไป เราจะเปิดตารางแล้วก็เทียบตาราง แล้วก็ทำให้เห็นว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้คนไทย กระจ่างชัด ถึง การบริโภคที่แท้จริง ถึงการนำเข้า ถึงการส่งออก แล้วก็การผลิต นะคะ ว่าตกลงแล้วเราผลิตได้เท่าไหร่กันแน่ เราเพียงพอไหม คลิปนี้ยาวหน่อยนะคะ แต่หวังว่าจะเกิดประโยชน์กับผู้ที่ใส่ใจศึกษา แล้วก็นำมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของความเป็นธรรมเรื่องพลังงานปิโตรเลียมของไทย รวมทั้งการคิดต่อเรื่องการบริหารจัดการพลังงานที่ยั่งยืน ทั้งพลังงานผิวดิน แล้วก็พลังงานใต้ดิน เราควรที่จะเดินหน้าของประเทศเราเนี่ยไปสู่ความมั่นคงที่ยั่งยืนแล้วก็ฉลาด ไม่ควรจะผลีผลามเอาทรัพยากรที่มีค่าใช้แล้วหมดไปเนี่ยออกไปให้คนมาเอาประโยชน์อย่างไม่คุ้มค่าอย่างไม่เหมาะกับเวลาที่เราน่าจะสงวนเอาไว้สำหรับอนาคตที่มั่นคงของประเทศนะคะ ก็ช่วยติดตามคลิปต่อไป ขอบคุณและสวัสดีค่ะ